สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวน่าสนใจจากทีมลิเวอร์พูลมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการตัดสินใจของกุนซืออาร์เน่สล็อตที่ต้องปรับทีมชุดลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากที่ทีมเจอปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งฟังดูน่าเป็นห่วงใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็มีแง่บวกเข้ามาให้แฟนๆยิ้มได้บ้าง เรื่องมันมีอยู่ว่าเฟเดริโก คียาซากองหน้าชาวอิตาลีกำลังจะได้เข้ามาแทนที่จิโอวานนี่ เลโอนีในรายชื่อทีมชุดแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่สล็อตประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง คนเมื่อต้นเดือน เคียซ่าดันหลุดโผไปแบบน่าเสียดาย เพราะสล็อตเลือกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี อย่างริโอ เอ็นกูโมฮามาแทน แต่โชคดีที่ปีนี้ยูฟ่ามีกฎใหม่ อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นชั่วคราวได้ ถ้ามีใครในทีมเจ็บยาวหรือป่วยหนักก่อนนัดที่ หก ซึ่งตอนนี้เลโอนี่ดันตรงกับกรณีนั้นพอดี เลยเปิดทางให้คีอาซ่าได้โอกาสกลับมาแจมทีมยุโรปครับ ส่วนเลโอนี่เองเป็นกองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งเซ็นจากปาม่าในเซรีเอมาด้วยค่าตัวราว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ เขาได้ลงประเดิมสนามในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่เจอเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวันอังคารครับ ลงคู่กับโจโกเมส ในทีมที่ rotation ผู้เล่นหลายคน แล้วทีมก็เก็บชัยชนะได้ที่แอนฟิลด์อย่างสวยงาม เลโอนี่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากเลยนะครับ แต่แล้วในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุจากการปะทะใกล้เส้นข้าง เขาลงพื้นผิดจังหวะ จนทีมแพทย์ต้องลงมาดู แล้วถูกหามออกจากสนามด้วยเปล หัวเข่าซ้ายต้องใส่เฝือกด้วย เปลี่ยนตัวให้มิลอสเคอร์เคสลงมาแทน หลังเกมสล็อตให้สัมภาษณ์ว่าอาการดูไม่ดีเลยครับ และผลตรวจล่าสุดยืนยันว่าเลโอนี่เอ็นไขว้หน้าฉีกขาด ต้องผ่าตัดและพักรักษาตัวหลายเดือน น่าเสียดายจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะก่อนหน้านี้ ทีมหงแดงก็พลาดเซ็นมาร์เกฮี จากคริสตัลพาเลสในวัน deadline ทำให้ตอนนี้โจโกเมส กลายเป็นตัวสำรองกองหลังตัวกลางคนเดียวของคู่หลัก อย่างเฟอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ครับ มีข่าวลือหนาหูว่าคีอาซาจะได้เข้ามาแทนที่เลโอนีแน่นอน คาดว่าการยืนยันอย่างเป็นทางการจะออกมาในวันพฤหัสบดีนี้ครับ ส่วนเลโอนี่เองก็โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมแบบซึ้งใจมากเลย ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริง ที่ส่งกำลังใจมาให้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ครับ มันไม่ใช่การลงสนามครั้งแรกที่ผมใฝ่ฝันไว้ แต่ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อกลับมาเล่นในสนามอันวิเศษอย่างแอนฟิลด์ให้เร็วที่สุด ขอบคุณมากๆนะครับ มาดูฟอร์มทีมหงแดงกันต่อนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังร้อนแรงมาก เพิ่งเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด สามต่อ สอง ในเกมเปิดสนามแชมเปี้ยนส์ลีกที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน จากประตูชัยช่วงทดเจ็บของกัปตันฟานไดค์เกมหน้าจะต้องบุกไปเยือนกาลาตาซารายที่อิสตันบูลในวันอังคารนี้ ส่วนในพรีเมียร์ลีกทีมแชมป์เก่าชนะรวดทุกนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาล และวันเสาร์นี้จะไปเยือนคริสตัลพาเลสที่ยังไม่แพ้ใครที่เซลเฮิร์สพาร์คเป็นการรีแมตช์จากคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แพ้จุดโทษหลังเสมอ สองต่อ สอง ที่เวมบลีย์เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ก็มีเรื่องให้กังวลนิดหน่อยครับ นอกจากเลโอนี่ที่ต้องพักยาวแล้ว ฮูโกเอกิติเก้ก็ติดโทษแบนในเกมที่ลอนดอนใต้ เพราะโดนใบแดงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน เพราะถอดเสื้อฉลองประตูชัยจนได้ใบเหลืองที่ สอง เอาเป็นว่าสล็อตต้องวางแผนดีๆ แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจให้ลิเวอร์พูลต่อไป และให้เลโอนี่หายเจ็บไวด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ